สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านสุขุสุขคนนะเพียงเด้อออกมามื้อนี้กะ สดใสในจักหน้อยนึง คือได้ยินข่าวช่องๆอื่น กำลังเดือดร้อนในการที่ว่า เฮาไปอัน อิหยังก็ ไป หาครอบครัว ครอบครัวที่พอวัน ไปถ่ายไว้เนาะ
ไปไปรีวิวเนาะอืม
ผู้ใดเห็นเขาก็ไปตาสงสารไปตาอยาก
แล้วก็
ซอยเหลือเฮาก็ไปตามที่ ที่เฮาเห็นในหูเห็นในตาเฮามีหยังพอซอยเหลือได้เฮาก็ซอยเหลือหากเพิ่นสิเว้าแนวใดให้อ้นก็สร้างดอกเฮาก็ บ่สนบ่แคร์คือ เอฟ ซี เฮาบอกมาแหละบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง เฮาก็สิมาขอบคุณอัน พี่ประไพก่อนล่วงหน้านี่ก็คืออันขอบขอบคุณอันพี่ประไพหลายๆเด้อจะฝาก
ฝั่งไทยบ่
เพิ่นฝากเงินมาให้ จำนวน สองหมื่น พี่น้อง
สองหมื่นบาทเนาะ
สองหมื่น บาท หนึ่งหมื่น น่ะให้เอาไปซื้ออันหมวดอุปกรณ์เฮ็ด ตูบให้เราอยู่หมวดสังกะสีฝาเป็นไม้เป็นตะปูเนาะ
เป็น เป็นสังกะสี แม่น
หนึ่งหมื่น คือเพิ่นให้อ้น ไปจัดการเรื่องนี้แล้วก็สิเฮาเฮาก็สิทยอยว่าเฮาสิได้ซื้ออิหยังแหน่อิหยังแหน่ก็สิถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งทุกขั้นตอนหั้นแหละพี่น้องตอนนี้ก็สิหาน้าบ่าวกำลังไปคุยกับทาง
เจ้าของที่ดิน
เจ้าของที่ดินเบิ่งก่อนว่า
เพราะว่าดินที่เราอาศัยอยู่มันเป็นดินของบ่แม่นดินลาวนะพี่น้องเป็น
อืมสิให้อัน
มีเจ้าของดินต่างหากเรามาอาศัยอยู่ที่ให้ปลูกได้บ่หรือจั่งใด
ปลูกได้บ่แม่นแหละ ส่วนหนึ่งหมื่นน่ะเพิ่นให้อันอ้นกับกาหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณเอื้อยหลายๆขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจเรา
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ให้เอื้อยเด้อ ให้ซ้ำนี่ก็ให้ได้มากกว่าเก่าร้อยเท่าพันเท่าให้สุขภาพแข็งแรง ให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อเอื้อยเด้อขอบคุณเอื้อยหลายๆส่วนอ้นสิไปสมสมทบกับอันของ
แม่น ขอบใจ นี่ยังในมือนี่
ภายในบ้านของอ้นเองคือยังบ่ทันได้ใช้
ก็มีจอบด้วยพี่น้องจอบยังบ่ทันใส่กับเกิบ เกิบแตะพี่น้องรองเท้าแตะ
สิบหน่วย
มีจองสองอันพี่น้อง
บ่มีอันอ้นบ่มีจอกแก้วก็เลยเอาแบบนี้เอามันจังบ่แตก อันของอัน
อันนี้สิบก้าน
อันนี้ของอ้นแบบบ่ได้ซื้อดอกแบบเวลาคนฝากเงินมาให้แหละ
ช้อนลาว
เพิ่นอัน เพิ่นแถมมาเพิ่นให้มา
อืม ถ้วยสวยเช่นเดียวกันเด้อพี่น้องใบหนึ่งกับสมมุติว่า
ผัก
เขาผ่าพันหนึ่งกับถ้วยใบหนึ่งพี่น้อง
นั่นแหละ
หนึ่งสองสาม สี่
เจ้าขายอีกจากใบนี่กะ ก็สิมีถ้วย
เก้า
เอานับเบิ่ง ส่วนเป็นเกิบเด็กน้อยนั่น น้องลุงผัดน้อยส่วนเสื้อผ้าของน้องลุงนะมีแต่ตัวน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ น้องลุงห้ากับหกปีปลายส่วน
สาม
เด็กน้อยที่เฮาไปถ่ายน้อง
สาม
น้องทองเนาะน้องทองหันเพิ่นยังอันนั้น
เอ็ดสองสาม สามหน่วย
โตเพิ่นใหญ่ เพิ่นใส่ของน้องลุงบ่ได้
สามสามใบถ้วยพี่น้องเอ้ย บ่วงสิบก้านจองสองอันแม่นบ่จองนี่ก็
สิบ สิบเอ็ดปี จองนี่ก็ของของอ้นเองที่จะปันปันให้นี่เพราะว่าของอ้นมีหลายอันอันนี้ก็เป็นของเก่าของอ้นนั่นแหละแต่ว่าอ้นก็สิ คนไปใหม่เนี่ยเก่านี่ส่วนถ้วยนี่ก็ใหม่
ไม้บวงกับไม้เด้อพี่น้อง
เกิบนี่ก็ใหม่ เกิบนี่ก็สิให้ผู้เป็นพ่อหั่นแหละอันนี้อ้นซื้อมาไว้ให้กาหน้าเด้ อ้นซื้อมาไว้ให้กาหน้าอันนี้
บ่กะน้ำมันมีหลายแหละพี่น้องก็ย่าแหละแบ่งให้เราได้ใช้นั่นแหละ
ก็นั่นแหละก็ <laughs> บอกว่าทันสุด กาหน้าก็เว้าสวนกันอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิไปตักเขาก่อนสิตักเขาให้เราจักเล็กจักหน่อยเพราะว่า อ้นบ่ได้ไปซื้อ
หาทง
สิตักเขานำ เดี๋ยวไปให้ไปกับตาหน้านี่แหละพี่น้อง เอาไปให้เราก่อนเพราะว่าเงินที่ฝากมาให้ ก็ยังบ่ทันละไปเอายังทันละเอา
อ้าทงหัวโอน
ฮะ
แม่นบ่วะ เออหัวหัวหัว
หัวสวะ
โอ้บ่แม่นบ่แม่นบ่
เงินที่ เราฝากให้อ้นยังบ่ได้ไปเอามื้อนี้ตกเป็นวันเสาร์วันเสาร์วันอาทิตย์
ถอนบ่ได้เนาะ
อาจจะเป็นวันวันจันทร์วันจันทร์ถึงจะไปเอาได้ เอาส่วนของอ้นที่จะเอาไปให้ก่อน
แม่น
เขานี่ก็ประมาณ ห้ากิโล
อืม
ข้าวสาร
ข้าวเหนียวบ่
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อจะเอาไปให้เรา
สบายดีจ้าปาลุง
บายดีอีกรอบพี่น้อง อ่าก่อนสีเฮาสีไปก็เดี๋ยวหากระพึ่งอาบน้ำอาบในแล้วลืมไปว่าตัวเองพันกินข้าวพี่น้อง สิกินข้าวกินน้ำก่อน สิมาเฮ็ดอัน ข้าวปุ้นตีนไก่เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็สิซอยเหยื่อให้ อันนี้ซะก่อนเตรียม เพราะว่าพอวันเพิ่นกำลังลงไปถ่ายอัน คลิปอยู่ไปถามเรื่องราวที่ว่าเพิ่น เพิ่นอนุญาตให้ปลุกได้ ดนปันใดนะ รอติดตามไปคลิป พอวันทีซีเอสนำ
อามีอามีอามี
ก็สิถามเบิ่งคือกันว่าเพิ่นคุยอันว่าจังไดแน่ ส่วนของอ้นนะก็เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำลูกแล้วก็ จังสิเอาลงไปให้เรา
อืม อืมน้ำน้ำ
ซอยอันนี้พี่น้องเอ้ยบ่เห็นซ้ำซอยถั่ว
น้ำไปเล่นไป
เหี่ยข้าวปุ้น
น้ำ
แซ่บบ่ลูกเอ้ยแยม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 อยู่น้อยๆ
แซ่บ อ้าวแม่เขาคือหันใจแบบนี้
แบบนั้น ขอบคุณทุกกำลังใจทุกกำลังเชียร์เด้อทุกผู้คอมเมนต์ กดหัวใจให้ซูเม่นเลยพี่น้องเอ้ย บางเม่นก็ว่าบ่เข้าหูก็บ่ได้กดเด้อ แต่ก็มีลำน้อยอะไรพี่น้อง คนก็บล็อกเลย มักเว้าได้บล็อกซะ
นำ
เอาคันซ้ำมาให้แม่อีกไว้แม่สิซอยกะหล่ำแล้วแม่เอาไปล้าง
คันซ่ามัน
กับเกลือน้ำเกลือแม่สิซอยปี
น่ะค่ะคันซ่ามันเนี้ยแบบนี้
กระซ้ำน้อยลูก ให้เช้าโอนนั่งอยู่หาเช้าโอนจับให้ก็ได้ เอามามา
เขาอ้น คันซ่าน้อย
เฮ็ดกับปุ่นกินก่อน พอดีว่าซื้อตีนไก่มา ในตู้แต่เฮงแล้วยังบ่ได้เฮ็ดกินอยู่
ใส่หน้าบ่โอน
ฮะ บ่บ่ บ่บ่บ่ใส่น้ำสิเอาไปล้างพุ่น อ่าที่ส่วนกาหน้านี่แหละไปน้ำกันพี่น้องไปให้กาหน้าเบิ่ง ว่าสิเฮ็ดจังไดให้เราพอเราได้ ลบฝน อยู่แบบเถียง หน้าสำเถียงหน้าแบบ ลบแดดลบฝนได้หั่นแหละ การสิทุบแมงงอด เขาไปกัดไปตอด อีตนแต่ผู้เด็กน้อยแหล้วเนาะพี่น้องผู้ ผู้ชายยังบ่ปานใดได้ ผู้หญิงนะ ตาลีตนอยู่ ก็โตสำคัญได้ผู้หนึ่งสิบ <laughs> เอาแนมบ่เห็นให้ได้ลูก
ปกติผีไม่ใช่ออกมา กลางคืน
อีปอบมันกังเว้นมันก็ไปลูกเอ้ย
กลางคืนมันถึงมากสิเป็นผีวิญญาณ
<laughs> ซอยเหยื่อข้าวปุ้นไว้
อืม ตัวนี้ก็ใส่ได้อยู่นี่นะ
น้ำหน้ามันเฮาบ่ได้ซื้อบ่ซะ
หืม หมักเพชรเฮาก็มี ซื้อได้เนาะ ซื้อแล้วมาขัว กระเทียม แกะกระเทียมหอมแดง
โอ้ หันเหมือน
เห็ดคุณคุณ เห็ดจักน้อยนะพี่น้องเห็ดพอได้กินในเฮือนนี่ล่ะ อยากกินบอกกันหน้า
อืม
อืม
เพราะสบายดี เอฟ ซี แน่
สบายดีแล้วลูกสบายดีกว่าลูกอีก
เนาะ โอ้โหผมจริง
ต้องไปเลยเนาะสิไปซื้อกะทิเลย เดี๋ยวเอ้ยซอยเหงื่อให้แล้วก่อน เอ้ยสิไปซื้อ
แม่อันนี้ถ้าถ้าเขาเห็ดคือว่าเนี่ย
หืม
เหยื่อ เหยื่อคือหยังแม่
เหงื่อข้าวปุ้น
อ่าเหยื่อข้าวปุ้น
แม่นแล้ว เหงื่อข้าวปุ้น
เหยื่อข้าวปุ้น เหยื่อข้าวปุ้น เบิ่งก็คล้ายๆคือเหยื่อผี
ว้าวไปแล้ว
อ้าว
เออทั่วชีพทั่วแดนลูก
ค่อยปีน
ซอยปีอะไร ปีอะไรจังซอยน้ำหลังใส่กระปุกเกลือได้ลูก เอาเกลือลงมาใส่ในน้ำให้แม่สิซอยปี อันนี้เอาไปล้างซะก่อน นี่ข้าวปุ้น เดี๋ยวสิได้ไปตลาดก่อนแหละพี่น้องเอ้ยลืม เสร็จน้ำกระปุ่นปกติกันยังบ่มีน้ำหนาก็ยังบ่มี เดี๋ยวไปตลาดก่อนเด้อเพียงเด้ออาลาพี่และน้องไปก่อนขอบคุณทุกไลน์ทุกเมนทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามช่อง
แม่
ลุงนภาพ่อช่วยเลี้ยงด้วยจ้า
มาพอช่วยเลี้ยงเลยพี่น้อง
แม่จักบ่วง
บ๊ายบาย
บวกหนึ่งลูก